เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปาดลงไปแล้ว นะเป็นแนวนี้เลย เหลืองเลยเป็นเรื่องเหลืองพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาพี่น้องมากินของแซ่บ <laughs> เบิ่งพี่น้องพูดอ่ะ อู้หูยมาเป็นพวงเลย สามพวง พ่อขาจัดให้ย่าง คักเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไอ้นั่นเบิ่งดิ <laughs> อืมบ่ได้กินโดนเลยยาชูกำลังเพิ่นว่า กับแจวขมๆเลยพี่น้อง แจวเฮา เบิ่งเด้อแจวเพีย มาขมดีแท้วะ ขมอำลำเลย เดี๋ยวพี่น้องเปิดกระติบเขาก่อน มาเด้อมาเด้อบาดนี่ ใส่อัน อันนี้ก่อนนี่ก่อนเนาะพี่พี่โอ้ย <laughs> แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นะ อืม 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 เอาพี่น้องมา ผักสะเดา ดอกมันมี เอาหยอดมาเผา เผา เผาไฟ อืม ต้มไปเปื่อย อืม <laughs> คักขนาด สะเดา พี่น้อง หำ หำมันเลย มันรอดอยู่ มาเบิ่งไกลๆเด้อ อืม คักเลยมัน แซ่บของแท้เลย <laughs> เดี๋ยว ปาดทำให้เบิ่งพี่น้อง เอาไง ปาดให้เบิ่งเลย ว่าทางในมันจะเป็นยังไง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปาดลงไปแล้ว นะเป็นแนวนี้เลย เหลืองเลยเป็นเหลืองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรกัน นี่เป็นแนวนี้ อืมเบิ่งเด้อ อืม คักเลยว่ะ นี่แหละของแซ่บพี่น้อง นี่เนาะ อืม มะละนี่มัน มันเหี่ยวพี่น้อง ตายเหี่ยวมากบ่เป็นตากิน <laughs> มันเหี่ยวมันจะบ่กรอบ มันเหงามัน แต่ว่า รสชาตินะครับคือเอ็นแก้วอ่ะ เอ็นเอ็นแก้วงัวคือกันเลยพี่น้อง แต่ว่า เห็นเขาเจ้าเอื้อนกันเนาะ ส่วนว่า ตัวเดียวอันเดียว ตัวเดียวอันเดียวงัวเขาว่าพี่น้อง <laughs> ว่าแบบสุภาพนะ <laughs> ตัวเดียวเนี่ยหนึ่งหนึ่งตัวสิมีหนึ่งอัน อันนี้ก็ อันนี้หำ <laughs> หำมัน ก็แซ่บพี่น้อง กินที่ร้าน แบบเอ็นแก้วเลย อืม เอาไปเอาไปเผาเนี่ยผมว่ามันสิแซ่บ มันกรอบกรอบ มันกรอบดี ว้า แซ่บขนาดพี่น้อง <laughs> เอาอีกก่อนนะทำหน่อยๆนะ ก็เป็นคือว่าเลยพี่น้องเด้อ เนี่ยข้างในมันจะเป็นเหลือง ไข่เนาะอาจจะเป็นแนวนี้พี่น้อง แต่มันหน่อยเป็นงัวหน่อยนะ งัวพันหน่อย งัวบ้านเฮา อืม อืม คักเลยพี่น้อง สมัยก่อนเอามากินอยู่มันแซ่บดีพี่น้อง อันนี้บ่ได้กินมา เป็นปีเลยมั้ง เลย เอามากินอีก <laughs> เมนูพิสดารเพิ่นว่า กินได้เด้พี่น้องแซ่บได้ผมว่า เป็นยาชูกำลังเนี่ยเพิ่นว่าพี่น้องลองเด้อ เรื่องที่เอ็นแก้วเฮาแหละ อย่าไปคิดหยังหลาย อืม แต่ว่าบางคนเอาไปย่างมันจะหอมๆ <laughs> ย่างไข่มันเนาะ อืม สดน้ำต้มนะ จงลองคอ อากาศก็ฝนตกพี่น้องขึ้น ฝนตก อึ่งอึ่งสิออกคือ อืม แซ่บดีเลยพี่น้องลองเด้อ รับชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเด้อ อากาศดีกันบ่ วันนี้ถือว่าอากาศดี ฝนตกใหม่นะ เนาะ กับแกบนี่สั่นเลือดได้เนี่ย <laughs> เอาซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวไปกินเลยอีกที่หนึ่ง แจ่วขมดีแฮง ได้ของแซ่บเมนู ชูกำลังนะครับตัวเดียวอันเดียวงัวครับหรือว่า หำงัวอะไรพี่น้อง <laughs> แซ่บของแท้พี่น้องได้บ่ได้กินโดนแล้ว ก็ถ้ากินมื้อสุภาพครับ ขอโทษขออภัยนำขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับกับผู้ใดบ่กินเนื้อเนาะก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องลองเอากินเบิ่งเด้อสิแซ่บสิติดใจนะครับ รสชาติออกเป็น คือไข่เฮานี่แหละพี่น้องไข่ออกมันๆแน่นะพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งเอาไผบ่ลองก็บ่ฮู้ขอบคุณนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ